อิงฟ้าวราหะ ครบเครื่องสุดๆ ใส่ชุดไทยร่ายรำที่คำชะโนดสวยเหมือนนางในวรรณคดีมากๆ เป็นคนที่รำแล้วสรีระร่างกายเคลื่อนไหวงดงามเหมือนมีอีกร่างเลย ตั้งแต่เห็นคนไปรำมา อิงฟ้าจัดว่าเป็นหนึ่งในนางรำที่สวยสะกดทุกสายตาจริงๆ เธอคือที่สุดของคำว่าแกนแล้ว มีเสน่ห์เก่งทำได้เยอะหาได้ยาก
I'm bringing sexy back.
อิงฟ้าทำให้เราเข้ามาดูวงการนางงามอีกครั้ง วางตัวได้ดีเต็มที่กับทุกอย่างยืนหนึ่งตลอดกาลสมกับเป็นอิงฟ้ามหาชน อย่างลุคนี้คือราชนิกุลมาก Luxury Feel My Queen สวยจนเกือบลืมหายใจเลย ทำเอาทุกคนต้องเหลียวมอง อิงฟ้าเป็นคนน่ารักนั่งอยู่ด้านล่างเวทีก็ตั้งใจดูโชว์ของน้องๆ ร้องฮัมเพลงตาม ใส่ใจกับทุกอย่างจริงๆ แถมยังให้คำแนะนำจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องได้อย่างดีมากๆ
สำหรับการประกวดปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ทุกคนจะมาลุคเดิมๆ ซ้ำๆ อาจจะหนักไปทางการร้องเพลงเป็นนักร้อง หรือหนักไปทางแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าความเป็น beauty queen มันหายไป
ต้องบอกเลยว่าอิงฟ้าคนเดียวเหมือนมีสิบร่าง สวยก็ได้หวานก็ดีแซ่บก็โดนใจ อย่างลุคนี้มาในชุดแมงมุมสาวขยุ่มหัวใจ ตอบคำถามอย่างทะเลนไม่เคยช็อตไมค์เลย
อย่างเงี้ยตอนแรกคือจริงๆจะไม่ใส่กางเกงอันนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าเกรงใจ เดี๋ยวมันจะ
หรือรู้สึกว่าแบบ
มันเดี๋ยวมันจะเห็นรังแมงมุม
อิงฟ้าเป็นคนตลกหัวไวมีมุกเยอะ entertain เอฟ ซี ได้แบบไม่มีเบื่อ อยู่ด้านล่างเวทีก็น่ารักพอขึ้นเวทีก็ไม่ทิ้งลายนางพญา ตัวมาดนางงามเดินแบบสับๆ โชว์ลีลาจริตเจ๊คอนเคี้ยวหมากฝรั่งทิพย์ตัวแม่ตัวมัมสุดๆ ใส่ชุดไทยไปแล้วมาดูอิงฟ้าในชุดสาวเวียดนามกันบ้าง สวยไม่แพ้ใครเลย หวานละมุนดีต่อใจ ลุคผมยาวคือเอลซ่าเลย จับไมค์ร้องเพลงแต่ละครั้งพลังเสียงดีมาก จนคนฟังขนลุก ร้องเพลงได้ทุกแนว เพลงสากลเพลงลูกทุ่งแม้แต่เพลงเวียดนามอิงฟ้าก็ยังร้องได้อย่างกับต้นฉบับมาเอง ตกหัวใจด้อมชาวเวียดนามได้เป็นแถว คนอะไรขนาดใส่ชุดนอนหน้าสดยังดูแสนซน เป็นอีกเวอร์ชั่นที่น่ารักสุดๆ เรียกได้ว่าความอิงฟ้าคือที่สุด perfect ไร้ที่ติ เป็นนางงามที่มีความเป็นซุปตาและนักร้องอยู่ในตัวคนเดียวไม่แปลกใจเลยที่อิงฟ้าจะดังข้ามปี และดังเปรียงปังขึ้นเรื่อยๆค่ะ